ในฐานะเป็นคนไทยแล้วก็ฐานะเป็นแม่ด้วยนะคะ ก็รู้สึกห่วงอะค่ะ Entertainment Complex มันไม่มีความชัดเจนเลย ที่ใดจำนวนเท่าไหร่ การควบคุมหลักเกณฑ์ต่างๆ มันกลายเป็นว่ายกให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการ ตอนนี้ผ่านครม.แล้ว แล้วถ้าไปผ่านสภาเนี่ยเท่ากับตีเช็คเปล่าให้กับซุปเปอร์บอร์ดซึ่งก็แต่งตั้งโดยนักการเมือง นักการเมืองคุมได้ ไปกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่าง รวมทั้งเงินที่ได้ แทนที่จะส่งกระทรวงการคลังก็ต้องไปส่งบอร์ดชุดนี้อีก บอร์ดก็จะเป็นผู้จัดสรรเงินจำนวนนี้อีก ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะจัดสรรอย่างไร จึงมีคำถามว่าการทำเรื่องนี้เนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของใคร
เอ็นเทอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เป้าหมายจริงๆคืออะไร
ผลกระทบต่อสังคมมีแน่ แต่ประโยชน์ด้านเศรษฐกิจเนี่ยเรายังเห็นไม่ชัดค่ะ มันจะดีต่อประเทศชาติหรือกลุ่มผู้มีอำนาจบางกลุ่มเท่านั้น มันก็จะรวยกระจุกจนกระจายอย่างเดิมนะคะ เงินก็จะเข้าไปสู่ทุนขนาดใหญ่ ส่วนประชาชนคนตัวเล็ก SME เนี่ยก็จะไม่ได้อะไร ไม่ใช่ว่าไปเห็นสิงคโปร์ก็ทำแล้วเราคิดว่าเราทำได้นะคะ สิงคโปร์เนี่ยเขามีความโปร่งใสแล้วก็รัฐบาลเขาข้าราชการเขาไม่โกงในดัชนีคอร์รัปชันเนี่ยเป็นลำดับ 5 ของโลก ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ลำดับ 108 และเราก็เห็นของผิดกฎหมายทั้งหลาย ยาบ้าเกลื่อนไปหมดบ่อนเถื่อนอยู่ใกล้ๆโรงพัก โอ้โห สินค้าต่างชาติทะลักมาขาย ไม่ได้อย.มอก.ต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีกฎหมายหมดอะค่ะ แต่การบังคับใช้กฎหมายของเราเนี่ยมันไม่เข้มแข็งค่ะ มันรับส่วยกัน เราต้องกวาดบ้านให้เรียบร้อยก่อน ตราบใดเรายังปล่อยให้มีคอร์รัปชันมากมายแบบนี้เนี่ยเราจะไปเหมือนปอยเปตหรือเหมือนเมียวดีค่ะ จะกลายเป็นฮับของอาชญากรข้ามชาติ เป็นสถานที่ฟอกเงินใหญ่ของทุนเทาต่างๆ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บพนัน รวมทั้งนักการเมือง ต้องถามใจพวกเราค่ะว่าเราจะปล่อยให้ประเทศไทยเดินไปถึงจุดนั้นจริงหรือ และรัฐบาลจะมีปัญญาทำให้เกิดความโปร่งใสและการบังคับใช้กฎหมายได้เข้มข้นจริงหรือ คือประเทศไทยเนี่ยนะคะ มีธรรมชาติที่สวยงาม มีโบราณสถาน มีศิลปะ มีวัฒนธรรม อาหารอร่อย ที่สำคัญที่สุดคือเรามีคนไทยค่ะ มี hospitality ที่ดี มี service mind ที่ดี แต่งบประมาณของกระทรวงท่องเที่ยวแค่ 2,000 กว่าล้าน ถ้ารัฐเนี่ยให้ความสำคัญกระจายงบประมาณลงไปสู่ชุมชนไปสู่ชาวบ้านให้เขามีอำนาจในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ก็จะสามารถทำเม็ดเงินได้มหาศาลและเม็ดเงินนี้ไม่กระจุกตัวอยู่แค่คนรวย แต่จะกระจายถึงคนตัวเล็กตัวน้อยเยอะแยะไปหมด ถ้าเราช่วยผู้ประกอบการให้เขาพัฒนาบริการแล้วก็สินค้าของเขาเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแหล่งสร้างรายได้เรื่องการท่องเที่ยวได้ ไปต่อยอดค่ะ มันจะกระจายไปสู่คนตัวเล็กๆ ในทุกพื้นที่ได้เลย โดยใช้งบประมาณนิดเดียว นอกจากเรื่องของบ่อนเสรีที่ดิฉันกังวลมากที่สุดนะคะ ก็คือที่มีการพูดกันว่าจะเอาพนันออนไลน์เนี่ยมาให้ถูกกฎหมาย ในฐานะที่เป็นแม่คนนะคะ ก็วิตกนะคะเด็กเยาวชนไทยติดยาติดพนันออนไลน์ ซึ่งผิดกฎหมายทั้งสองอย่าง แต่วันนี้เราบอกว่าเราแก้พนันออนไลน์ไม่ได้ จะเอาขึ้นมาถูกกฎหมาย อีกหน่อยปราบยาบ้าไม่ได้เอายาบ้าถูกกฎหมายด้วยหรือเปล่าคะแล้วชีวิตลูกหลานเราจะเป็นอย่างไร ถ้าจะแก้พนันออนไลน์ก็ต้องปราบค่ะ ท่านนายกทักษิณท่านก็ประกาศมาว่าท่านรู้ดีว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ใช้ connection ของท่านความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยในการปราบอย่างจริงจัง คือการจะมี Entertainment Complex ที่มีคาสิโนไม่ใช่เรื่องเสียนะคะ ดิฉันย้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่มันต้องทำเพื่อการท่องเที่ยวเหมือนสิงคโปร์และไม่ได้หวังเรื่องการพนันเป็นเรื่องหลักดิฉันเห็นด้วยกับคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะว่ารัฐบาลสับสนว่าตกลงเนี่ยจะแก้เรื่องของการพนันผิดกฎหมาย หรือจะมุ่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว คือไทยสร้างไทยเนี่ยเราไม่ได้มานั่งค้านหัวชนฝา แต่เรามีเครื่องหมายคำถามค่ะ เราก็ต้องเป็นปากเสียงแทนประชาชน มันไม่มีความชัดเจน มันไม่มีรายละเอียดอะไรเลยค่ะ ไม่มีการประมูลด้วยนะคะ บอกใบอนุญาตใบละ 5,000 ล้าน ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวละว่าคนนู้นได้ตรงนี้ คนนี้ได้ตรงนั้น แจกจ่ายกันในทุนพรรคพวก มันอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นทุจริตเชิงนโยบายได้อีกไทยสร้างไทยเรามีข้อแนะนำค่ะว่าก่อนผ่านสภา ก็ควรที่จะให้กฎหมายเนี่ยมันมีรายละเอียดครบถ้วน เสร็จแล้วก็ทำประชาพิจารณ์ทางออนไลน์ ซึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณ เอามากางเลยก่อนผ่านสภาเลย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลกำหนดทุกอย่างไว้ในกฎหมายก่อน ค่อยผ่านสภา ไม่ใช่ให้อำนาจซูเปอร์บอร์ดซึ่งอยู่ภายใต้นักการเมือง รัฐบาลต้องจริงใจ ถ้ามันไม่ดีเรายกเลิกไม่ได้นะคะ ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าทำ success ได้แบบสิงคโปร์ ถ้าเกิดมันทำแล้วมันเป็นปอยเปตล่ะคะ จะแก้ไขอย่างไร นี่คือสิ่งที่ไทยสร้างไทยเราเรียกร้องนะคะ สิ่งที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่า Entertainment Complex ก็คือต้องมาพัฒนาคนก่อน พัฒนาเด็กไทยให้ทันโลก Reskill Upskill คนไทยในเทคโนโลยีใหม่ เพื่อให้เราได้ผลิตสินค้าที่ขายได้ในตลาดต่างประเทศ เราต้องเร่งปรับโครงสร้างอุตสาหกรรม รวมทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม ปีหน้า CBAM ก็จะมาละ SME ไทยจะทำยังไงคะ ถ้าเรายังไม่มีพลังงานสะอาด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนค่ะ